เสียวหน่อยครับ หน่อยหนึ่ง น้ำบ่ทันขึ้นนะครับช่วงนี้ น้ำจะขึ้นก็ประมาณตุลาพุ้นล่ะครับ คือโขดหินนะครับ โขดหินนี่ภูเขา อยู่ฝั่งทางพุ้นก็เป็นวัดนะครับ ครับ พาชมบรรยากาศครับผม ร้านกาแฟนะครับ อยู่ฝั่งทางพุ้นครับ พิศมัย ครับผม ความทรงจำ ลูกชายก็นั่งอยู่พุ้นครับ